ทุกคน สวัสดีค่ะ แวะมาทักทายสักแป๊บนะคะ วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องเรื่องหน้าแตก <laughs> เออมีเรื่องหน้าแตกจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อุ๊ย ทุกคนเห็นไหมอันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะ เราจะมาลุ้นกันว่า เราจะได้นักเตะ เอ้ย เราจะได้โปสการ์ดของนักเตะคนไหนนะคะทุกคน ช่วงนี้ เอ๊ะ เขาเริ่มหรือยังก็ไม่รู้ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับบอลยูโรเลยนะทุกคน เขาเริ่มหรือยัง ใครรู้บ้างเกี่ยวกับ สวัสดีค่ะพี่นาน <laughs> สวัสดีค่ะพี่นาน แวะมาทักทายแป๊บหนึ่ง มา มาร่วมลุ้นกันว่าหนูจะได้โปสการ์ดของนักบอลคนไหนนะพี่ เป็นเอ่อช่วงนี้ไม่รู้หนูหนูไม่รู้ว่าเขาเริ่มแข่งกันหรือยัง หนูไม่ได้ดูอะไรเลย เดี๋ยว ยูโรสองพันเริ่มหรือยังพี่ หนูไม่ได้ติดตามข่าวเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูหนูก็เลยหนูไปซื้อของมาแล้วหนูได้ของแถมมาหนูก็เลยจะมาดูว่าหนูได้จะได้นักเตะคนไหน พี่นัทสบายดีไหมคะ สบายดีไหมพี่ เดี๋ยวหนูอ่านก่อนนะ ตายแล้วหนูลืมแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงอ่า รู้แล้วพี่ ยูโรสองพันยี่สิบสี่ เริ่มวันที่สิบสี่มิถุยาเอ้ยพิถุ <laughs> เริ่มวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะ แล้วก็จะสิ้นสุดลงในวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าเอ้ยสองพันยี่สิบสี่นะคะทุกคน เอ่อเจ้าภาพก็จะเป็นประเทศเยอรมนีนะคะ พี่นาหนูรู้แล้ว วันนี้เราก็เลยได้โปสการ์ดมาเป็นของแถมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกกันนะพี่ว่าหนูจะได้นักเตะคนไหน <laughs> อ่ะพี่นาฏลองทายดู พี่อยากได้ใครแต่หนูอะหนูอยากได้โรนัลโด หนูจะได้ไหมโรนัลโด ลองดูนะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องหน้าแตกให้ฟังด้วยพี่ เมื่อเมื่อตะกี้หนูไป หนูไปซื้อของมา แล้วหนูอ่ะ หนูก็หนูก็ก่อนที่ก่อนที่จะไปซื้อของอ่ะ ก็เราก็จะเอาขวดไปใส่เครื่องเนาะใส่เครื่องเพื่อแลกตังค์ออกมาเนาะเราก็จะได้ voucher ออกมา ทีนี้เราตอนจ่ายตังค์เราก็ยื่นให้เขา <laughs> แล้วเราก็หนูก็จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้หนูก็มาเช็คดูว่า เอ๊ะทุกอย่างมันโอเคไหมเพราะบางทีเขาก็อาจจะคิดตังค์ผิดเนาะเราก็มาเช็คเช็ค เราก็เลยเอ้า แล้วตะกี้ที่เราให้ไปส่วนลด ทำไมเขาไม่เห็นไม่เห็นลบให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยดูแล้วดูอีกเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะหนูก็หาไม่เจอ หนูก็เลยไปทวงเขา <laughs> ก็ถามเขาว่า เธอตะเกียฉันให้เอ่อ voucher ส่วนลดเธอได้ลดให้ฉันหรือเปล่า ฉันลดให้แล้วนะ เธอดูดีๆสินี่ไงอ้าคนก็เยอะพี่ หนูรีบหนูก็เลยบอกโอ้ขอบคุณมากขอโทษที <laughs> โอ้ยหน้าแตก โอ้ยมันนี้ไม่ได้อะไรเลยโอ้นี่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 ได้ใคร อ่านไม่ออก <laughs> ได้คนนี้มา อันนี้เป็นทีมของประเทศอะไรเนี่ย อ่านชื่อไม่ออกค่ะทุกคน นี่ ได้คนนี้มาอีกคนนึง มองเห็นไหมพี่ <laughs> อยู่กับพี่นาสองคน อุ้ยคนนี้หล่อ <laughs> มองไม่เห็นเลยเนาะหนูภาพมันไม่ชัดเดี๋ยวหนูหามุมให้พี่เห็นชัดๆก่อน เอาใหม่เอาใหม่ เหมือนทำไมภาพมันไม่ชัดนะหนูเรียงตรงไหนดีถึงจะชัด นี่นะคะที่หนูได้ตะกี้ แล้วก็คนนี้ แล้วก็ได้คนนี้มา นี่มาดูถุงนี้หนูจะได้โรนัลโดไหมหนูอยากได้โรนัลโด เต้นเต้นเต้น ดูซิได้ใครมาเนี่ย พี่นานบอกพาพี่มาทำอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยโรนัลโดอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยไม่มีเลย ได้แต่ได้คนอื่น <laughs> พี่นานหนูขอโทษนะ <laughs> ตอนแรกหนูตั้งใจจะมาทำพาสต้า ทีนี้หนูไม่มีเวลาเลยก็เลยเอานี้แหละ จะแค่ตั้งใจจะมาเล่าเรื่องหน้าแตกให้ฟัง แค่นั้นแหละ <laughs> อายเขาจังเลยพี่ คนก็มองหนูเพราะหนูเป็นหน้าเอเชียไง หน้าหนูเอเชียอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วหนูไปทวงเงินเขาน่ะ <laughs> ปกติหน้าเอเชียเขาก็มองอยู่แล้วเป็นจุดเด่นอยู่แล้ว แล้วไปทวงเงินเขาอีก โอ้ยตายละ ไม่ดูให้มันดีๆก่อนเนาะพี่เนาะ เฮ้ย อุ๊ย ทุกคนขอโทษนะ คนมาเยอะแยะเลย เราอยู่ <laughs> พี่น้อยหนูขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตายแล้ว พี่น้อยสวัสดีค่ะ น้องกรณ์สวัสดีค่ะ คุณไก่น้อย สวัสดีค่ะ พี่นานสวัสดีค่ะ <laughs> อุ๊ยขอโทษทีขอโทษที พูดอยู่คนเดียว <laughs> แล้วก็ my friend อะไร S S อีสานเหรอ อ่านถูกไหมเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น่านนครชาแนล ขอบคุณน้องกรสาวชาวเกาะ ขอบคุณพี่หน่อยชีวิตติดดินอินเยอรมนีนะคะ ขอบคุณคุณไก่น้อยร้อยเอ็ด ขอบคุณ my friend อีสานไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็ขอบคุณมากๆเลย <laughs> โอ้ย นี่แหละพี่ความหน้าแตกของหนูตะกี้เลย หนูเซ็งมากเลย หนูทำไมหนูไม่เช็คให้มันดีๆก่อนพี่หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมอ่ะสวัสดีน้องเอ็ม น้องเอ็มสวัสดีค่ะ <laughs> พี่มาแป๊บเดียวนะคะทุกคน <laughs> ก็ว่าอยู่พี่นานไม่ส่งสติกเกอร์ให้หนูเลยพี่นาน <laughs> เพราะว่าเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะใครเชียร์บอลยูโรบ้างคะทุกคน บอลยูโรจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ มีใครมีใครติดตามเอ่อบอลยูโรบ้างไหมเอ่ย มีใครเชียร์บ้างไหม <laughs> ขอบคุณน้องเอ็มนะคะ ขอบคุณน้องเอ็ม ขอบคุณมากๆเลย เออเมื่อเออวันนี้ก็เป็นวันที่แบบเขาเรียกอะไร ปกติจะขับรถทุกวันเนาะ ขับไปส่งลูกไปโรงเรียน แต่ตั้งแต่ ตั้งแต่เขาอะขี่จักรยานไปเอง ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้รถเท่าไหร่ เราก็เลยต้องออกไปขับรถสักหน่อย กลัวขับรถไม่เป็น <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวเราจะขับรถไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยออกไปซื้อของพี่หน่อย หนูออกไปซื้อของตะกี้นี้ แล้วหนูก็ไปหน้าแตกอยู่ที่ร้านนิดนึง <laughs> พี่หน่อย พี่หน่อย บอลยูโร เอ่อ เยอรมนีเป็นเจ้าภาพใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ประเทศเยอรมนีเป็นเจ้าภาพนะคะทุกคน บอลยูโรจะเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ แล้วก็จะสิ้นสุดลงในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ รอติดตามรอเชียร์ได้นะคะ <laughs> รอติดตามรอเชียร์บอลยูโรได้เลยนะคะทุกคน เชียร์ใครเป็นพิเศษเอ่ย ไม่เชียร์ใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรา <laughs> เชียร์อิตาลีแหละ <laughs> เพราะว่าเราเป็นลูกมีหลานมีลูกมีหลานเป็นอิตาลีคนหนึ่งเราก็เชียร์อิตาลีนั่นแหละ <laughs> ใช่หนูก็เพิ่งจะมาดูนี่แหละพี่ ปกติก็เชียร์แหละ แต่ก็เชียร์อิตาลีเชียร์โปรตุเกส <laughs> มัวแต่ทำอยู่ เออจริงเลยเนาะพี่หน่อยแทบจะไม่ได้ไปไหนหนูจะจะเดี๋ยวมีละมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกหนึ่งเรื่อง เมื่อวานนี้ไปร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่ง เมื่อก่อนหนูจะไปประจำเลย ไปบ่อยมากไปเกือบทุกอาทิตย์คือแวะไปดูแวะไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ตั้งแต่ทำยูหลังปีใหม่มาเลยหนูไม่ได้เข้าไปเลย ก็ก็ก็เนี่ย เดือนมิถุนาเอ้ยเดือนพฤษภาเนาะมันก็ประมาณห้าเดือนแล้วเนาะ <laughs> มัวแต่ทำ YouTube วันนี้เมื่อวานแวะเข้าไปเขาก็เลยถามว่าเอ้า ฉันไม่เห็นหน้าเธอนานเลยนะ ฉันคิดว่าเธอกลับกลับกลับประเทศไปแล้วอะไรเงี้ยอ๋อฉันไม่ได้ไปไหนแล้ว <laughs> ฉันยุ่ง <laughs> เออ ของหนูก็เหมือนกันอิตาลีปีรอบที่แล้วไม่เข้าตาเลย แต่มีปีนั้นเขาก็ได้แชมป์อยู่พออีกพอปีต่อมาก็ตกแต่รอบไม่ได้เข้าไม่ได้เข้ารอบเลยนะ <laughs> เหมือนกันค่ะ เอ้ยน้องน้องน้องกรณ์วิวทะเลสวยสวยพี่คิดถึงทะเลแล้วเนี่ยอยากไปเที่ยวทะเลแล้วพี่หน่อย พี่หน่อยวันนี้แฟนหนูเดินทางไปเยอรมนีแกบอกเธอน่าจะได้ไปด้วยเนาะแต่ว่าไปด้วยไม่ได้เพราะว่าเราต้องลูกต้องไปโรงเรียน ไปทำงานอีกแล้วค่ะ อยากไปพี่หน่อยเดี๋ยวรอลูกปิดเทอมหนูได้ไปอยู่ แต่ <laughs> โอเคทุกคน ขอบคุณเอ่อน้องเอ็มนะคะ น้องเอ็มสีนวลแมวจรนะคะ ขอบคุณ น้องกรณ์สาวชาวเกาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกที มีใครรู้จักบ้างไหมเอ่ยเนี่ยคนที่หนึ่งนะคะ โอ้ไม่อ่านดีกว่าเนาะอ่านชื่อก็ไม่ค่อย อ่านชื่อเขาไม่ค่อยถูก ไม่ต้องอ่านหรอก <laughs> ก็ขอบคุณ ตั้งแต่ทำ YouTube ไม่ได้ดูบอลเลยอ้าปีนี้ต้องเริ่มดูแล้วนะคะ น้องน้องเอ็มอ่ะขอบคุณเพื่อนๆอีกหนึ่งรอบนะคะ ขอบคุณพี่น่านนครชาแนลนะคะ ขอบคุณพี่หน่อยชีวิตติดดินอินเยอรมนีนะคะ ขอบคุณน้องเอ็มสีนวลแมวจรน้องกรสาวชาวเกาะ ขอบคุณคุณไก่น้อยร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็ขอบคุณ my friend อีสาน อะไรสักอย่างนี่แหละอ่านชื่อเขาไม่ออกก็ขอบคุณมากๆเลย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอขอต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอโทษที่เอ่อไม่ได้อัปเดตคอมข้อความมันก็เลยไม่โชว์มาขอโทษจริง ๆ เดี๋ยวเรามารอรอเชียร์บอลยูโรกันนะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ แล้วก็จะสิ้นสุดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ประเทศเยอรมนีเป็นเจ้าภาพนะคะ พี่หน่อยเป็นเจ้าภาพ พี่หน่อยเป็นเจ้าภาพนะคะ ทุกคน <laughs> โอเค ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ วันหลังนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย